แบบจำลอง CH4 นะคะ CH4 แนบในพีระมิดฐานสามเหลี่ยมมีหน้าข้างสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละ6 รูท 6ก็6รูท 6 6รูท 6หมดเลยนะคะทุกด้าน ระหว่าง H นะระหว่างแบบ ระยะระหว่าง H นะคะระหว่างโมเลกุลไฮโดรเจนก็6รูท 6หมด ทุกตัวนะคะแสดงว่า อันนี้ถ้าเรามอง top view ลงมานะ มอง top view มาเราจะเห็นตัวฐานสามเหลี่ยมจัตุรัสนะฐานของพีระมิดที่เป็นสามเหลี่ยมจัตุรัส ถ้าพี่มองว่าจุด centroid เป็น P นะคะ อันนี้6รูท 6แสดงว่าระยะ ระหว่างจุด centroid จนถึงจุดยอดที่เป็นของ H ก็คือโมเลกุล H เนี่ย ก็จะเป็น2ใน3ของ6รูท 6ไซน์60ใช่ไหม เพราะว่าระยะ นี้ถ้าตั้งฉากปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็น ตรงนี้จะเป็น6รูท 6ไซน์30เอ้ไซน์60แต่ว่าถ้าเป็นระยะแค่จุด P จนถึงจุด H ตัวเนี้ยมันจะกินระยะแค่2ใน3นะคะ2ใน3แสดงว่าถ้าเราคำนวณออกมา นี่จะเป็น4อันนี้จะเป็นรูท3ส่วน2นะ2รูท3คูณรูท6 2รูท3คูณรูท6จะเป็น6รูท2นะคะ6รูท2หน่วย นะ ระยะตรงนี้6รูท2หน่วย แสดงว่า h นะคะ h ก็จะกลายเป็น6 h กำลัง2ก็จะเป็น6รูท6กำลัง2ลบ6รูท2กำลัง2ก็จะกลายเป็น6กำลัง2กับ6ลบ2ก็คือ6กำลัง2คูณ4กำลัง2 h จะเท่ากับ12หน่วยนะฮะ ใช่ไหม 12 หน่วยแสดงว่า ถ้าระยะจากอะตอม C ถึงอะตอม H ตรงนี้เป็น x ตรงนี้จะ x ด้วยนะคะเพราะว่าระยะระหว่าง จุดนี้คือจุดของอะตอม C เนาะ ระยะระหว่างจุด อะตอม C อะตอมของคาร์บอนกับไฮโดรเจนจะต่างกัน จะระยะเท่ากันนะคะ แสดงว่า ระยะจากจุด C ลงมาเป็นจากตรงฐานตรงนี้จะเป็น h ลบ x นะคะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์สามเหลี่ยม มอง side view เข้าไป มองก็จะเห็นตรงนี้เป็น 10 PC อันนี้ P นี่ H เนาะนี่6รูท2อันนี้ h ลบ x แล้วก็ตรงนี้ x ซึ่ง h รู้แล้วเป็น12ลบ12แทน12ไปเลย ก็จะแก้สมการหาค่า x ได้ x กำลัง2ก็จะเท่ากับ12ลบ x กำลังทั้งหมดยกกำลัง2บวก6รูท2หมดยกกำลัง2นี้144ลบ 24x บวก x กำลัง2บวก72นะ x กำลัง2ตัด เหลือสมการกำลัง1ตรงนี้จะเป็น 24x เท่ากับ144บวก72ก็คือ216 x ก็จะเป็น อะไร อ๋อ12หาร ก็จะเป็น1 8 x ก็เป็น9 หน่วย ระยะจากอะตอม C ถึงอะตอม H คือ9หน่วย